I found somebody, I say you don't cross my mind. And she doesn't know that your favorite place is still mine. Now I take the long way home.
สวัสดีทุกคน เราชื่อฝ้ายนะ เป็นนักศึกษาแพทย์สำนักวิชาแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ตอนนี้เราเรียนอยู่ปี 3 แล้วทุกคน เราผ่านปี 1 ปี 2 มาด้วยการเรียนออนไลน์ เหมือนชีวิตมหาลัยของเราเนี่ยหายไปเกือบ 2 ปีเลยไอ้เต้าโควิดนี่เอง ตอนนี้นะเราก็กลับมาเรียนที่มอแล้ว ก็รู้สึก happy มากๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราก็จะพาทุกคนไปทัวร์มอของเรากัน ไปกันเลย Hello Hello，你好，我叫 Fai，这里就是我最喜欢的地方了。Today, I will share you one day with me in Suranaree University of Technology, or SUT, where I'm currently studying. So, SUT is located in Nakhon Ratchasima province, and it is one of the green and clean universities in Thailand. His place here is called Ang Sura, or many people call it Sa Sam Sen. I really love it here, and let's enjoy running. ชีวิตนักศึกษาแพทย์อย่างเรานะคะ ก็จะคลุกคลีกับสถานที่แห่งนี้นะคะ เป็นอย่างมากเลยค่ะ ที่นี้นะคะก็คือสำนักวิชาแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนั่นเองค่ะ หรือที่เราเรียกติดปากกันนะคะว่า F9 นะคะ โดยเรานะคะก็จะมาเรียนเลคเชอร์นะคะ แล้วก็ทำกิจกรรมของสำนักนั่นเองค่ะ สำหรับหลักสูตรแพทยศาสตร์บัณฑิตของเรานะคะ ก็จะแบ่งการเรียนการสอนออกเป็น 6 ปีค่ะ ชั้นปีที่ 1-3 นะคะ ก็จะเป็นชั้น pre clinic นะคะ แล้วก็ชั้นปีที่ 4 5 6 นะคะ ก็จะเป็นชั้นคลินิกค่ะ ลักษณะการเรียนของเรานะคะ ก็จะเป็นรูปแบบ block system ค่ะ หรือว่าระบบต่างๆของร่างกายนั่นเองค่ะ นักศึกษาแพทย์ทุกคนนะคะ ต้องผ่านการเรียน Lab Gross Anatomy โดยที่บรรยากาศการเรียนนะคะ เราก็จะเรียนกันเป็นกลุ่มนะคะ แล้วก็มีอาจารย์ดูแลอย่างใกล้ชิดเลย เพราะฉะนั้นน้องๆไม่ต้องกลัวนะ และหนึ่งในรายวิชาที่สำคัญนะคะของสำนักแพทย์ก็คือรายวิชาชนบทศึกษาทางการแพทย์ค่ะ ที่เราจะได้ออกภาคสนามจริงนะคะ เจอผู้ป่วยจริง แล้วก็ได้รับการต้อนรับที่อบอุ่นจากคนในชุมชนนะคะ แล้วก็พี่ๆฐานฝึกที่สำคัญนะคะ อาหารอร่อยมาก สำหรับการเดินทางในมหาวิทยาลัยนะคะ ใครไม่มีรถไม่ต้องกังวลไปค่ะ เพราะว่ามอของเรานะคะ มีรถเมล์ฟรีนะคะ ที่พร้อมให้บริการรับส่งนักศึกษาและบุคลากรภายในมหาวิทยาลัยค่ะ โดยที่เราสามารถตรวจสอบเส้นทางการเดินรถนะคะ ผ่านทางแอปพลิเคชัน SUT Smart Transit ได้ค่ะ ในส่วนของการเรียนชั้นคลินิกนะคะ พวกเรานะคะก็จะย้ายไปเรียนที่โรงพยาบาลในเขตนครชัยบุรีนะคะ อย่างฝ้ายเองนะคะ ก็จะย้ายมาเรียนที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีค่ะ มอเรานะก็มี 4 ประตูนะคะ แล้วก็แต่ว่าส่วนที่มีตลาดนะคะ ก็จะเป็นประตู 1 กับประตู 4 เนาะวันนี้นะก็จะแบบชิลๆนะคะพาทุกคนมาเดินตลาดเล่นกัน อาหารที่นี่ก็หลากหลายนะคะ แล้วก็ราคาจับต้องได้ค่ะทุกคนน่ากินทุกอย่างเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้ก็จะพาทุกคนนะคะ มาดูอาหารที่ฝ้ายชอบกินกันนะคะ ร้านไหนร้านเด็ดร้านดังนะคะ ตามมาเลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็ถึงร้านหม่าล่าร้านโปรดของฝ้ายแล้วนะคะ ร้านนี้นะคะก็คือชอบทุกอย่างเลยทุกคนขอเลือกก่อนนะคะ เพราะว่าหิวมากเลยอ่ะตอนนี้จริงๆก็กินไปแล้วแต่ว่ากินอีกได้เพราะว่าอร่อย น้องๆคนไหนนะคะ ที่สนใจก็มากินได้เลยนะคะ ร้านนี้พี่ recommend มากเลย กดหัวใจให้ <laughs> กำลังร้อนๆเลย ลวกปากหรือเปล่า <laughs> อร่อยมากเลยค่ะ หลังจากไปของคาวมาแล้วเนาะเราก็มาต่อกันด้วยของหวานนะคะ ทุกคนวันนี้นะเราก็จะมากินนมสดแท้ 100% นะคะ จากฟาร์มมอรสนะคะ วันนี้นะคะก็สั่งเป็นเมนูนมสดคาราเมลนะคะ หวานน้อยค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะท้องอิ่มแล้วนะคะ ก็ถึงเวลาไปอ่านหนังสือกันแล้วนะงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันค่ะบ๊ายบาย สำหรับคนเรียนหมออย่างเรานะคะ ก็ขาดไม่ได้เลยนะคะ ที่ต้องอ่านหนังสือแทบทุกวันนะคะ เพราะอะไรล่ะคะ เพราะว่าเรามีสอบแทบทุกอาทิตย์เหมือนกันค่ะทุกคน เราเองเนี่ยก็ต้องหาสถานที่อ่านหนังสือนะคะ โดยสถานที่ต่างๆนะคะ ในมอของเราเนี่ยก็มีมากมายเลยค่ะ ก็อย่างเช่นนะคะ ห้องสมุดสำนักวิชาแพทย์นะคะ F9 ค่ะ แล้วก็อาคารบรรณสารอาคารเรียนรวมนะคะ แล้วก็สถานที่ต่างๆอีกมากมายเลยค่ะ ในมหาลัยนอกจากในมอนะคะ รอบๆมอของเราเนี่ยก็มีคาเฟ่ให้มานั่งอ่านหนังสือได้นะคะ หลายที่เลยนะ อย่างเช่นวันนี้ฝ้ายก็มานั่งอ่านหนังสือที่คาเฟ่เหมือนกัน ทุกคนต้องไปอ่านหนังสือแล้วไม่รอช้าละบ๊ายบายนะ